ขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกท่าน partner ทุกท่าน ที่ทุกคนประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ทุกคนประสบความสำเร็จอะที่แบบว่าเดินกันมาถึงทุกวันนี้ ความสำเร็จแบบนี้ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีปนันชิตาวันนี้เหมือนกัน
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เป็นครั้งแรกที่พี่ระดาเข้ามาในแบรนด์ของปนันชิตานะคะ สิ่งแรกที่ต้องขอบคุณก็คือ ขอบคุณแสงสีม่วงจากกล่องมาเจนต้าวันนั้นนะคะ
อุ้ย คุณธัญญา
อยู่บนกล่อง
กล่องอ่ะ
ขอบคุณธัญญาชิตาค่ะ ที่ดึงดูดพี่ระดาเข้ามาในแบรนด์นี้แล้วก็ได้เจอกับบอสจอยนะคะ แล้วก็ทำให้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ CEO ของปนันชิตา แล้วก็ทำให้พี่ระดารู้สึกสนุกและก็เร้าใจตลอดเวลาค่ะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกครั้งแรกนะคะที่ขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าสนุกเร้าใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือแสงสีม่วงวันนั้น แล้วก็ขอบคุณโค้ชมนพี่มนนะคะที่ทำให้แสงวันนั้นเนี่ยให้คุณระดาบอสระดาเรียวยูไนเต็ดได้มายืนอยู่บนนี้